ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะนะนักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายชิวครับนะนะ <laughs> ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ บ่อ สามเรือนนะครับบ่อสามเรือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนะนะวันนี้ก็มาเป็นบ่อธรรมชาตินะครับ แต่ว่ามันจะดูเหมือนบ่อตกปลาฟิชชิ่งหน่อยนะครับว่าบรรยากาศค่อนข้างดีครับบ่อนี้ ก็เป็นอีกหมายหนึ่งนะครับที่ว่าหาปลานิลได้ง่ายนะครับวันนี้นี่สังเกต นึกว่าบ่อเลี้ยงครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนี่ฟ้าเล่นครับโดนครับเอ้ยปลาหมอครับ <laughs> ตัวแรกของเราก็เป็นปลาหมอนะครับนี่ <laughs> อันนี้ก็ ปั้นเหยื่อตั้งทุ่นทิ้งไว้นะครับ ก็เข้ามากินแล้วตัวแรกเป็นปลาหมอเดี๋ยวปล่อยไปแล้วกันครับนะนะ ตัวแรกก็มาละมาแล้ว <laughs> ก็วันนี้นะครับไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้มากับนักโกฟิชชิ่งนะครับนี่ นักโกสวัสดีครับนี่ครับก็ใครอยากได้หมายเด็ดๆก็นี่ครับต้องคนนี้เลยครับนักโกฟิชชิ่ง ก็ฝากช่องนักโกฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับอืม ครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับนานาก็จะใช้เป็นคันระยะ สองจุดเจ็ด นะครับ ตกแบบไม่ตายเหมือนเดิมครับเมนสิบชิ่งสิบ ตัวเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด เอ้ย ศูนย์จุดห้า นะครับตัวนี้ ก็หมายนี้ค่อนข้างปลาเล็กเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เจอปลานิลหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันครับนะนะ กับบรรยากาศนี่ วิวสวยๆครับ อันนี้เน้นก่อนนะครับว่าเป็นหมายธรรมชาตินะครับ เป็นบ่อของหมู่บ้านนะครับเนี่ย ไปครับไปตกปลาดีกว่าครับ ปลาเล็กโคตรเยอะเลยครับนะนะ จะได้ไซส์บ้างหรือเปล่าวันนี้หรือจะเจอแต่ลูกปลาแล้วก็ <laughs> อันนี้ต้องรอวัดดวงครับเอาไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วจมครับ โอ้โหปลาหมอ ไซส์สวยครับตัวนี้ นี่
ถึงเล่นมาหมอเลย
โอ้โหตัวนี้ปลาหมอไซส์สวยนะครับ อืมไซส์นี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ เผื่อไม่เจอปลานิลนะครับจะได้เก็บไว้เป็นตัวประกันกัน <laughs> ได้แล้วได้แล้วหนึ่งแต้ม นี่ปลาหมานปลาหมอไซส์สวยครับ ก็ไหนใครว่าปลานิลเยอะครับ <laughs> เจอปลาหมอไปสองตัวแล้วครับ ยังไม่เห็นหน้าปลานิลเลย เดี๋ยว น่าจะต้องมาครับ <laughs> ปลานิล แต่ตอนนี้ก็เก็บปลาหมอไปก่อน จมโอ้ ลงกินลงกินอยู่ครับ บันเทิงแน่วันนี้ <laughs> ลงไปสามไม้กินสามไม้แล้วครับ ได้ลุ้นอยู่อย่างนี้ ดูจะกินไหม จม จมครับอืมโอ้ปลาหมออีกแล้ว ปลาหมอตัวที่สามครับแต่ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยไปแล้วครับนั่นนะ ตัวมันน้อยไปหน่อย <laughs> โอ้เจอดงปลาหมอแล้วครับ ไปที่ไหนก็ไม่พ้นปลาหมอนะครับเราเนี่ย <laughs> หมานจริงๆปลาหมอ โอ้ โอ้โดนครับโดนปลาอะไรเนี่ย โอ้เกี่ยวหางปลากระดี อันนี้ว่าจะเอามาเปลี่ยนเหยื่อนะครับนี่ เกี่ยวหางปลากระดีมาหนึ่งตัว
แอม
โอ้โอ้
ซ้ายมีซ้าย
นโกได้ไซส์ใหญ่ครับนั่นนะเราได้ลูกปลาแต่เดี๋ยวไปดูนโกของนโกกัน อืมดูของนโกครับ นี่นี่นี่นโกนโกได้ตัวใหญ่ครับ นี่ครับนี่ปลานิลโอ้โหไซส์นี้น่าจะ
มีซ้ายอยู่
แปดขีดน่าจะได้ครับไซส์ นี่ครับเต็มฝ่ามือ
ครับผม
นี่สุดยอดฝีมือครับ อ่าก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ
ติดตามด้วยครับผม
<laughs> ปลาใหญ่ปลาใหญ่กลับบ้านได้แล้ว
แค่ตัวหนึ่งก่อน
<laughs> หมานจริงๆครับเกของเราก็ตกปลาเล็กปลาน้อยไปก่อนครับ อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> ปลาเล็กเยอะครับ อือหืออือหือ จมโอ้ไม่ติด <laughs> ปลาเล็กเยอะเลยครับนะนะ เดี๋ยวดูอาการกันครับถ้าไม่ดีขึ้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสี่ห้าครับหนีไปไกลๆเลยตอนนี้ ลองลองสองเจ็ดไปก่อน จม ปลาอะไรหมออีกแล้ว ทำไมได้แต่ปลาหมอ นึกว่าหมายปลานิล ปลาหมอตัวที่สามที่สี่แล้วครับเนี่ย เอาปลานิลหายไปไหนหมดล่ะ <laughs> ก็ดีเพียบ จมโอ้ เอ้ยมันได้แต่ปลาหมอละเนี่ย
หืม
เจอแต่ปลาหมอแล้วกู
ปลาหมอเหรอ
<laughs> ปลาหมอล้วนๆนะ ยังไม่เห็นหน้าปลานิลเลย
เดี๋ยวก็หมด
โอ้โหกว่าจะหมด <laughs> เหยื่อหมดก่อนพอดี <laughs> ใส่ต้องหนีเป็นสี่ห้าแล้วครับนั่นนะ นี่ครับนะนะ โอ้โหเมฆ ครึ้มมาแล้วครับ <laughs> จะรอดหรือเปล่าวันนี้ ปลานิลเราก็ยังไม่เจอตัวนะครับ แต่ฝนก็จะมาแล้ว <laughs> ตกได้แป๊บเดียวเองครับมาตอนแรกอากาศยังดีๆอยู่เลย ตอนนี้ก็ครึ้มไปแล้ว แต่น่าจะยังพอมีเวลาอยู่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับนะนะ โอ้โหหมออีกแล้วแต่หมอตัวใหญ่ เฮ้ยวันนี้เราหมานหมอนะนะอือหือไซส์ ไซส์สวยเลย
อยู่โดนไป
หมอ
ปลาหมอ
ไปเผา <laughs> ปลาหมอล้วนๆครับวันนี้
อันนี้หมานปลาหมอครับ
ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสี่ห้าแล้ว เดี๋ยวมารอดูนะครับว่า จะมีอาการหรือเปล่าสี่ห้า
ปลาเข้าแล้ว
อีกแล้วครับนาโกได้อีกแล้ว
ปลาเข้าเหยื่อ
นู่น นาโกงัดมาอีกแล้ว
ปลาเค็ม
งัดมาแล้วนี่ ก็ไซส์สามนิ้วสี่นิ้วได้ครับตอนนี้ตอนนี้ก็ถือว่าไซส์สวยอยู่ครับ แหมหมานจริงๆ <laughs> สุดยอดครับ แต่ของเราก็ยังนิ่งอยู่ <laughs> สู้กันต่อไปครับนะนะ
ใครเอาน้ำแข็งมีนะ เอาว่า งดน้ำแข็งมีนะ
มาครับผม
นะ
เงียบเลยได้แต่ปลาหมอ โอ้ วันนี้ เจอแต่ปลาหมออย่างเดียวเลยเอาแล้ว ปลาอะไรหมออีกแล้วเป็นไง
นั่งถูกโน้ตนั่ง ฮะ
<laughs> หมออีกแล้วครับ
หมออ่ะเฮ้ย อันนั้นที่ปลาหมอหรือเปล่านะ
โอ้โห เก็บปลาหมออย่างเดียวเลยวันเนี้ย <laughs> ไม่เห็นหน้าปลานิลเลย ฝั่งนู้นมีปลานิลมาครับ
ฝั่งโน้นมีปลานิล
ทำไมฝั่งนี้เงียบจังปลานิล โอเคครับนานาตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วครับก็หมดเวลาตกปลาของเราแล้วครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับสำหรับหมายธรรมชาติหมายนี้นะครับก็วันนี้ได้แต่ปลาหมอครับปลาหมอเยอะเลย <laughs> ไม่เจอปลานิลนะครับได้แต่ปลาหมอกับปลาตะเพียนมา นี่ โอ้โหวันนี้ดงปลาหมอครับถล่มดงปลาหมอ ได้มาสักสิบกว่าตัวได้ครับปลาหมอไซส์สวยๆอยู่ ก็น่าจะเป็น เมนูตอนเที่ยงนี้แหละครับ <laughs> นี่ครับก็เป็นบรรยากาศสวยๆนะครับของบ่ออบตสามเรือนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ